เรื่องราวมันเกิดขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง เมื่อมีช่างภาพคนหนึ่งที่กำลังตกอับจากการขายงานไม่ได้ เขาเลยคิดจะไปป่าทางเหนือที่หลายๆคนนั้นบอกว่ามันอันตรายมากๆ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปสัตว์หายาก สิ่งที่เขาได้ลงมือทำลงไปนั้น เขาไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าเขาต้องการที่จะขายงานให้ได้ โดยไม่สนใจคำเตือนว่ามันอันตรายมากๆ จริงๆ สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่แมปที่มีชื่อว่า The Hybrid ครับ เสียใจด้วยนะถ้าเกิดใครจะชวนเพื่อนมาเล่น เพราะว่าแมปนี้มันเล่นได้แค่คนเดียว ก่อนไปรับชมกันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับผม โว้วมาแล้ว เป็นแมปที่เอ่อไม่เหลี่ยมนะครับคุณผู้ชม ดูข้อความโดยการกดแท็บ โอเค อะไรคือเท่าวะ <laughs> เท่า เท่าในที่นี้คือหมายถึง Ash หรือเปล่า เอ เอส เอช นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาชื่อ Ash จริงๆนะครับ เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะ น่าจะเป็นแฟนเราหรือเปล่า ฉันเพิ่งตื่น นายอยู่ไหนเออฉันกำลังจะไปถ่ายรูปทางเหนือน่ะ คุณหมายความว่ายังไงทางเหนือ คุณกลับมาเถอะ มันไม่คุ้มค่า ไม่มีใครซื้อรูปฉันมาสองเดือนแล้วนะ มันคุ้มค่าทุกอย่างแหละ ฉันไม่รู้ว่าคุณเห็นมันไหม แต่ฉันหวังว่าคุณจะปลอดภัย ผมจะเริ่มด้วยการถ่ายรูปสัตว์บางชนิด โอเค มาเริ่มกันเลย กด C เพื่อถ่ายรูป อ๋อ โอเค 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 สัตว์บางชนิดอย่างนั้นเหรอ อ่า นี่ไงกระรอก เจอแล้วหนึ่งตัว แต่ฉันว่าถ้านายถ่ายรูปกระรอกตัวนี้ไป เอ่อ เขา เขาน่าจะไม่ซื้อรูปนายเหมือนเดิมนะ <laughs> ทำไม ทำไมกระรอกมัน เออ ต้องมีสัตว์อีกสินะ ตามต้นมงต้นไม้มีหรือเปล่า อ่า นี่ไง มีน้องกระต่ายอยู่หนึ่งตัว กระต่ายคือทำเหมือนอยู่นะ แต่กระรอกตัวเมื่อกี้คือแบบใช้ไม่ได้เลยอะ มา เรียบร้อย แล้วก็เหลืออีกหนึ่งรูป อีกหนึ่งรูปนี่คือถ่ายตัวอะไรอะ นั่นเสียงอะไรนะ คุณผู้ชมมันถามเหมือนผมเลย คือผมก็เลยถามเลยว่ามันคือเสียงอะไร คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงแบบเสียงสุดๆให้นะ คือเสียงเมื่อกี้มันเป็นเสียงร้องแบบของตัวอะไรบางอย่างเว้ย อันนี้ อันนี้นก โอเค ถ่ายเรียบร้อย ผมคิดว่ามันมีรูปพอสำหรับตอนนี้ ใช่ พองั้นเรากลับกันเถอะ ฉันน่าจะค้นหาต่อไปนะว่า มันควรกลับตอนนี้ได้แล้ว ไม่ควรไปต่อนะ โอ้โห รู้ไหมว่าจุดจบของคนอยากรู้อยากเห็นมันเป็นยังไงเนี่ย ฟ้าเริ่มอมแดงๆ อมส้มๆครับ เสียงเพลงแบบธรรมชาติเมื่อกี้ก็หายไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงเท้าเรา ตรงนี้มีเต็นท์ มีใครอยู่ที่นี่เหรอ แล้วพวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ ตรงนี้ไม่เหมือนสมุดนะครับ วางทิ้งไว้อยู่ อ๋อ สำหรับใครก็ตามที่กำลังอ่านอยู่ ชื่อของฉันคือนาตาลี และฉันไม่ได้หายตัวไป ฉันนำหนังสือเล่มนี้มาเพื่อบันทึกการเดินทางตั้งแคมป์ของฉัน แต่มีบางอย่างอย่างอื่นอยู่ที่นี่ ฉันได้ยินเสียงดังๆ ฉันเห็นการเคลื่อนไหวแปลกๆ มันไม่ใช่ต้นไม้ มันไม่ใช่สัตว์ มันแตกต่าง ฉันวางไม้กางเขนไว้ข้างนอกเต็นท์เพื่อให้แน่ใจว่าฉันยังปลอดภัย แต่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉันค่อยๆเปิดตาดู และฉันเห็นว่ามันจ้องฉันอยู่ มันมืดมาก แต่เมื่อฉันส่องไฟฉายหามัน มันก็หายไป อ๋อ แสดงว่าเจ้าตัวนี้คือมันกลัวแสงเหรอ ฉันได้ยินเสียงมันเคลื่อนไหวมาจากทั่วเต็นท์ของฉัน เพื่อนของฉัน เอมม่าและนิกหายไป ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ และถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณออกไปซะ ได้โปรดอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านี้ โอ้โห สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งอะไรวะ What อือหือว่าแล้วว่าทำไมแมปมันชื่อว่า The Hybrid ลูกผสม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันคือตัวอะไรวะ หูเป็น เป็น เป็นหมาผสมกวางเหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค นั่นอะไรนะ ใช่เพื่อน นั่นมันคือตัวที่นายเห็นในหนังสือยังไงล่ะ เพราะงั้นคือควรรีบออกไป ถ้าผมเห็นมันแล้วเนี่ย ผม ผมว่าผมควรจะกลับไปที่รถหรือเปล่า แต่ในเมื่อมัน มันปูทางมาให้เราเดินแบบนี้เรา เราก็ต้องเดินใช่ไหมล่ะ คือ quest ตอนนี้ก็คือถ่าย อะไรอ่ะ มีกล้องติดอยู่ในป่าด้วย มีคนแอบดูเราอยู่คุณผู้ชม มีหนึ่งการแจ้งเตือนใหม่ โอเค กดแท็บเพื่อดู เอ้า มันก็ไม่ได้ส่งมาจากแอสนี่ แล้วมันส่งมาจากใครวะ เอ่อ ไม่รู้จักนะครับ กรุณาออกไป เฮ้ย เพลง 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 เดี๋ยว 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 เสียง เสียงเหมือนตัวอะไรมัน มันกินเนื้ออยู่ คุณผู้ชมหูผมไม่ได้ฝาดนะเว้ย คือผมใส่หูฟังเล่นไง ผมเลยน่าจะได้ยินเสียงดีกว่า ดีกว่าคุณผู้ชมแน่นอน โอ้ไม่นะ อันนี้มันคือนิกใช่ไหม คนที่โดนกินอยู่นี่ ถ่ายแม่ง เอ้า บ้าจริง ภาพมันมัวเหลือเกิน โอ้โห มึงจะเป็นกังวลเรื่องนี้อยู่อีกเหรอเพื่อน ฉันควรจะทำให้มันดีมากกว่า โอ้โห คือ คือตัวละครเรามันบอกว่ามัน มันควรจะถ่ายต่อนะครับ เห็นกองเลือดไหมเนี่ย อันนี้ไฟแช็ก โอเค ไฟแช็กของนิกจริงด้วย ผมแค่ต้องการภาพไปตัวเมื่อกี้อีกภาพหนึ่งก่อนที่ผมจะไป ตัวเรามันบอกประมาณนั้นนะครับ แต่ยิ่งเดินเข้าไป ทำไมมันยิ่งมืดล่ะ อย่าออกมาตอนนี้นะ เฮ้ย แต่เรารู้อย่างนึงว่ามันกลัวแสงไว้คุณผู้ชม เพราะงั้นคุณผู้ชมอยู่กับผมไว้นะครับ คุณผู้ชมเกาะหลังผมไว้ อย่าทิ้งผมไป หนึ่งการแจ้งเตือนใหม่ ฉันขอร้องละ ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ทำไมคุณถึงเข้าไป คุณต้องขับรถออกไปให้ไกลเดี๋ยวนี้ โอ้ กูก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปละ โอ้ โอ้พระเจ้าหน้าเธอ โอ้ไม่ใช่หน้าเธอ หัวใจกูเนี่ยจะวาย ตอนนี้ quest คือกลับไปหรือไปต่อ กลับไป หรือไปต่อ มา มาถึงขนาดนี้แล้วมัน มันก็ต้องไปต่อดิวะ ทำตัวชิลที่สุดครับ ทำเป็นเดินผิวปาก ชมนกชมไม้ ป่านี้มันช่างสวยงามซะ หนึ่งการแจ้งเตือนใหม่แล้วเหรอ หวังว่ารอบนี้กดโทรศัพท์ลงมาแล้วมันจะไม่ jump scare นะ ฉันขอโทษสำหรับเรื่องนี้ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เฮ้ย คนนี้เขาเป็นใครวะ คือเขาเตือนแล้วแบบเป็นห่วงเรามากเลยนะ ผมว่ามันอาจจะเป็นคนที่ดูกล้องอยู่หรือเปล่า โอ้ เนี่ยเกมมันชอบ jump scare แบบนี้ ไม่ชอบเลย แฟดทำให้มันกลัวเหรอ ใช่ แฟดทำให้มันกลัวเพื่อน หายใจไม่ทั่วท้องแล้วกูโดนไปสองรอบติด โอ้โห เรียบร้อย ต้นไม้บังทางไปไม่ได้แล้วฉันต้องออกจากตรงนี้เพื่อหลบหนีและหาที่ซ่อน ตอนนี้เรามีแฟลชอยู่ห้าเฮ้ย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 มันมามันมาเฮ้ยเฮ้ยทำไงแฟลชเหรอยิงเหรอ ถ่ายรูป โอเคโอเคโอเคได้อยู่ถ่ายรูปได้อยู่เฮ้ยแล้วคือผมจะรู้ว่าเดี๋ยวผมต้องไปที่ไหนเนี่ย ผมได้ยินเสียงมันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันมาอีกแล้วเออเออเออ ถ่ายเลยโอเคอันนี้คือตัวเกมมันสั่นนะคือมือผมไม่ได้สั่นนะ โอเคไปไปต่อตอนนี้แฟลชเหลือสามอัน เฮ้ยแล้วผมจะหายังไง ที่ซ่อนที่ซ่อนอะไรก็ไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ไหน
Five minutes later.
เรียบร้อย จี จี ครับคุณผู้ชมแฟลชหมดแล้วมัน reload ไม่ได้ด้วยเออตายกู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 ตายแน่กูตายแน่ เฮ้ยในที่สุดก็เจอแล้วคือรอบสองที่ผมเล่นเนี่ยแฟลชมันหมดแบบเหลือศูนย์แล้ววิ เฮ้ยคิดว่าจะเล่นรอบสามใหม่ซะแล้วโอเคเจอห้องแล้วคุณผู้ชมอันนี้มันห้องเอ่อ อะไรอ่ะ ดูดิผสมทั้งแมงมุมแล้วก็กวางอ่ะมันมีหนึ่งชนิดแล้วที่ผมเดาถูกนะครับก็คือกวางแล้วก็ม้าด้วยเหรออันนี้มันคือหัวม้าปะตรงนี้มีเครื่องมืออยู่แบบเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเราเก็บอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยครับตรงนี้มี Post-it แปะอยู่แผ่นหนึ่งครับเขียนว่าเอ่อแก๊สรั่วบนเตาอย่าไปใช้ โอเคอุ้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหดูหน้าตามันดิทำไงทำไงเออเออ generator โอเคโอเคโอเคกำเนิดกำเนิดกำเนิดไฟแก๊สรั่วบนเตาอย่าไปใช้อย่าบอกนะว่าเราจะจุดเตาแก๊สอะถ้าจุดเตาแก๊สมันก็ระเบิดอะดิเพื่อนโอเคแล้วก็เออจุดเตาโอเค เรียบร้อย เฮ้ยเรายังไม่ตาย โอ้โหแต่ว่ากล้องเราพังอะแสดงว่ารูปที่เราเก็บมาคือใช้ไม่ได้เลยเหรอ โอเคเราต้องหาความช่วยเหลือครับ quest ไปเดินไปเรื่อยเพื่อนแต่ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันยังไม่ตายแน่นอนเลยว่าไอ้ตัวนั้นอะคือมันไม่ตายง่ายๆหรอกมันเป็นบอสใหญ่ของเรื่องนี้นะแต่เมื่อกี้เราก็ได้เห็นหน้ามันเต็มๆแล้วนะครับว่ามันคือแมงมุม แมงมุมผสมกับกวางแล้วมันก็ออกมาเป็นไอ้ตัวเมื่อกี้ โอ้โหไฟป่าคือแบบลามลามไปทั่วหมด ไหม้หมดเลย นี่เสียงรถพยาบาลนะครับโอเคไม่รู้ว่ารถพยาบาลหรือรถดับเพลิงแต่คือมันต้องเป็นความช่วยเหลือของเราอย่างแน่นอน ไม่มีไม่มีตัวอะไรตาม <laughs> กำลัง กำลังพูดกับคุณผู้ชมมันเพลินถ้ามันคานตามมานี่คือเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย อะไร อยู่ดีมีเสียงอะไร เฮ้ยมันยังไม่ตายจริงด้วยคุณผู้ชม นั่นไงโอ้โหมันมาแล้วโอ้โหหลังติดไฟมาเลยหลังมาติดไฟมาเลย อย่ามารังควานกันเลยเพื่อนได้โปรดได้โปรดเออมึงตายตายไปเถอะขอร้องตายไปเถอะขามันเป็นขากวางครับแต่ว่ามันมีหลายขาเหมือนเหมือนแมงมุมโอเคอันนี้ตัด cutscene ละ โอ้ยจบสักที ตื่นมาในรถพยาบาลนะครับตอนนี้ผมอยากรู้มากเลยเว้ยว่าถ้าเกิดเราเลือกกลับไปที่รถเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ
Five minutes later.
เรามาลองดูนะครับคุณผู้ชมว่ารอบนี้ถ้าเกิดผมเลือกที่จะกลับไปที่รถเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคตอนจบอีกแบบนึงเนี่ยครับ โอ้พระเจ้าหน้าเธอมากลับหรือไปต่อกลับสิฟ้าไม่อยู่แล้วป่าแบบเนี้ย ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังดูฉันอยู่ใช่มันมีคนดูเราอยู่จริงๆ โอเคเพราะงั้นคือเรารีบไปดีกว่ารีบกลับไปที่รถฟังคำเตือนของคนที่ไม่รู้จักบ้าง เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถร้อง จะบอกนะว่ามันมันตามมาพังรถเราอะ มันจะไม่ให้ผมกลับบ้านแล้ววะโอเคต้องไปดูก่อนนะครับคือไม่รู้ว่ารถพังหรือเปล่าแต่ที่รู้คือรถร้อง แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากระทบรถเราเว้ยมันถึงร้องแบบเนี้ย โอเคขึ้นได้ไหม เรียบร้อย ขึ้นได้ใช่ไหมไม่เอาแบบฉากสตาร์ทรถไม่ติดนะ โอเคเราได้กลับแล้วฉันไม่สามารถขับรถได้ต่อไปฉันหมดแรง เอ้า ฉันต้องไปหาที่ไหนสักแห่งเพื่อนอนหลับเฮ้ยทนหน่อยเพื่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปนอนที่บ้านหรือว่ามันจะหลับในแล้วก็ชนอะไรบางอย่างแล้วไอ้ตัวนั้นมันก็มาโซยเราวะ จอเริ่มดำมาแล้วครับ โอเคได้ยินเสียงไขประตู
Again, thank you for choosing Mason County Motel.
อ๋อหาโรงแรมนอน โอเคโอเคโอเค
Any questions? I'll be at the
ไม่มีอะไรตามเรามาใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค นอน เรียบร้อย อะไรอ่ะ คุณไม่ควรจะไปที่นั่น เฮ้ยฝันเหรอ เหมือนฝันร้ายปะเราไปเจอศพมา แล้วตอนนี้ฉันติดอยู่ที่นี่ มันควรจะเป็นคุณ นี่ไงคนที่เราไปเจอศพมา หน้าแบบเละโดนกินไปเนี่ยหน้าเขา ไม่ใช่ฉัน โอ้โหมีลูกตาด้วยคือแบบฝันร้ายโทษตัวเองเงี้ยเหรอ โอเคตื่นแล้ว สวัสดีนี่ห้องหนึ่งแปดสองไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ในขณะนี้กรุณาฝากข้อความหลังเสียง ฉันบอกให้ออกไป ผมบอกให้คุณออกไปไกลจากที่นั่น แต่คุณไม่ฟัง คุณไม่เข้าใจ คุณไม่สามารถรู้ได้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันจะทำทุกอย่างเพื่อหาคุณ วิธีเดียวที่คุณจะออกมาจากที่นั่นได้ สรุปคืออะไรอะ สรุปมันคืออะไรโอ้โหมัน ตามมาถึงโรงแรมเลยเหรอเพื่อน ขอประตูด้วยกวางอะไรไปเคาะประตูวะ คือคนเมื่อกี้นะเขาบอกว่าวิธีเดียวที่เราจะออกไปจากที่นี่ได้หนีไปจากมันได้เนี่ยก็คือแล้วเขาก็หยุดไปเลยเว้ย สายตัดไปอย่างนั้นแหละ มึงเปิดประตูห้องกูได้ไงเนี่ย โอ้ what the กวางปีนหลังคาบ้าน ต้องมี jump scare จังหวะเนี้ย jump scare ต้องมาแล้ว มาดิ มาเร็ว โอ้ โอ้โหขนาดเตรียมใจแล้วเนี่ย เรียบร้อย อันนี้คือตอนจบอีกแบบหนึ่งนะครับ
You're listening to Channel fifty-eight.
แสดงว่าตอนจบตอนแรกที่เราได้เนี่ยมันคือ good ending แล้วเว้ย
Person was found mauled at the Tungsten County Motel last night
ที่เรานอนในรถพยาบาลนี่ครับ ส่วนอันนี้ก็ คือ bad ending แต่ไม่ว่าจะเป็น
at roughly two thirty-five of a bear or some type of wild animal.
ตอนจบแบบไหนนะครับ เรา ก็จะไม่ฟังคำเตือนของเขาทั้งสองแบบเลย
The victim is yet to be identified due to their features being mutilated and unrecognizable.
แบบแรกนะเขาบอกให้เราออกมาจาก ป่าเนี่ยเราก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ไประเบิดมัน
This disturbing case gets even stranger
แต่ว่าเราก็ ถูกช่วยจากรถพยาบาลนะครับ ส่วนตอนจบแบบนี้เนี่ยเขาบอกให้เราออกไปไกลๆนะครับเราก็ไม่ออกไปไกลๆเว้ย
after what was discovered on the victim's camera. On the camera appears to be a blurry photograph of an unknown creature had anything to do with the attack in the Tungsten County Motel,
เราก็มาพัก อยู่โรงแรมเนี่ย แล้วก็เลยโดนมันตามมานะ ครับ สำหรับ map นี้เป็นอีก map หนึ่งเลยนะครับ ที่มันดูดี มากๆเลยนะครับ แล้วคนทำก็ทำออกมาดีมากๆเลยด้วยคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากเล่น
fate of the photographer. Keep you updated on the story and more to come
ลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไป
on Channel fifty-eight News.
ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้นะครับผม